อันยอง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ แล้ววันนี้นะคะ ปอก็อยู่กับน้อง
น้องเฟส
อะไรตื่นยัง ตื่นยังถามจริง วันนี้เราอ่ะไม่ได้พาเพื่อนๆนะคะ หรือว่าเฟิร์สเนี่ยมาเล่นยันเดเระแล้วนะคะ แต่ว่าปอจะมาเล่นเกมผีกับเฟิร์สค่ะ แต่ว่าคนเล่นเนี่ยเป็นปอนะ ส่วนเฟิร์สเนี่ยจะเป็นแค่คนดูแล้วก็คนที่คอยช่วยออกความคิดเห็นนะคะ แล้ววันนี้นะคะเราก็ได้มาเล่นเกมสุดสยองที่มีชื่อว่าเทเคเทเคนะคะ ทุกคนเคยได้ยินปะ
ไม่เคย
เรื่องราวนี้นะคะเป็นเรื่องราวที่ตำนานในประเทศญี่ปุ่นนะคะทุกคนสำหรับผู้หญิงนะคะเธอเป็นวิญญาณที่ค่อนข้างโหดเหี้ยมอาฆาตแค้นมากๆเลยนะคะเพราะว่าเธอเนี่ยถูกทำร้ายร่างกายแล้วก็โดนข่มขืนนะคะเธอก็เลยฆ่าตัวตายนะคะโดยการกระโดดไปที่รางรถไฟค่ะเพื่อให้รถไฟเนี่ยทับเธอตายนะคะจนตัวของเธอนะคะขาดเป็นสองท่อนเลยนะคะแล้วก็กลายเป็นผีค่ะทุกคนก็เลยเกิดเป็นชื่อว่าเทเคเทเคขึ้นมานะคะมาพร้อมยังที่รัก
พร้อมละ
กลัวไหม
ไม่กลัว
ไม่กลัวจริงเปล่า
จริง
อืมมาแล้วเสียงอะไรวะ
เสียงแป้นพิมพ์ไง
เสียงคอมพิวเตอร์ คือมันเป็นภาพเกมที่ปออ่ะค่อนข้างชอบเล่นนะทุกคนเพราะว่ามันจะแบบว่าดูเหมือนสมัยเก่าหน่อยนะแต่ว่าคนเล่นเยอะนะเว้ยอันนี้นะคะเขาก็เอิ่มอ่านประวัติเกี่ยวกับผู้หญิงคนนั้นนะซึ่งปอก็พูดไปแล้วเนาะทุกคนมาแล้วไงต่อมีข้อความเข้าค่ะโอ้ชิต ฉันต้องไปซื้อของนี่นาโอเคค่ะก็คือเราจะต้องออกไปซื้อของนะคะทุกคนที่ซูเปอร์มาร์เก็ตแต่มันน่าแปลกตรงที่ว่าพอเราเนี่ยนั่งอ่านข่าวสยองขวัญใช่ไหมเรากลับต้องออกนอกบ้านมันก็แบบว่าปูเนื้อเรื่องมาให้เราได้เผชิญกับผีแล้วล่ะค่ะทุกคนเอ่อแล้วยังไงต่อนี่คือเป็นห้องของเรานะคะปอไม่แน่ใจว่าตัวเราเนี่ยเป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชายนะ เธอว่าหญิงหรือชายจากการตกแต่งห้องแล้ว
อืม
ผู้ชายปะเพราะ
ก็เหมือนผู้ชายอ่ะ
เออ
เนี่ยดูชุดดิ
ไหน นี่คือตู้เสื้อผ้าของเราปอว่านะจากการที่ดูรอบๆห้องนี้เนี่ยเจ้าของห้องนะคะหรือว่าตัวเราเนี่ยน่าจะเป็นผู้ชายนั่นแหละค่ะทุกคนอันนี้คืออะไรอุ๊ยกดเปิดได้ด้วย อะไรอะรายการที่เราจะต้องซื้อนะคะก็คือมีนมมีขนมขนมเนาะโอเคจัดไปเพื่อน แล้วนี้อะ
หมดแล้ว
ไม่มีแล้วโอเค ไปก่อนนะ get out แปลว่าอะไรออกไป ออกไป ไปสิอ๋อไม่ใช่อะไรวะเนี่ย อุ๊ย
เสียงอะไรรถไฟ
เออมีเสียงรถไฟด้วยแล้วคือทำไมบ้านแกมาอยู่ตรงนี้อ่ะ คือเป็นบ้านที่โคตรเปี่ยวเลยนะแล้วนี่คือต้องไปไหนอ่ะอ๋อนั่นไงข้างหน้าโอ้บรรยากาศโคตรอะไรนะวงเหวงเหรอ
วังเวง
เออวังเวงวงเหวง
วงเหวงมาจากไหนเนี่ย
ก็วงเหวงก็มี
ไม่มีครับ
วังเวงก็ได้ได้หมด
เขาไม่แต่วังเวงเนาะ
เฮ้ยแต่ว่าข้างหน้าเราก็มีร้านนะเห็นปะแต่ว่าเหมือนร้านมันปิดอ่ะเออร้านปิด
ปิดแล้ว นี่ไง
ดีแหละซูเปอร์มาร์เก็ตเรากดวิ่งได้ไหมอ่ะมันเดินช้ามากเลยเฮ้ยวิ่งได้ด้วยแต่ว่ามีหลอดเห็นปะ
ใช่มีหลอดบอกไอ้นี่ไง
วิเสียงอะไรอ่ะ
ความเหนื่อย
เสียงโคตรดังอ่ะ รถตำรวจทุกคนนี่ค่ะเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะจ๊ะ
いらっしゃいませ。
อ๋อสวัสดีครับอย่างน้อยเนี่ยเราก็มีพนักงานเป็นเพื่อนเราใช่ไหม
ใช่
สวัสดีค่ะฉันจะมาซื้อของนะครับ
いらっしゃいませ。
วิมีคนมา
คนแก่
ใครวะน่ะเดิน slow motion มากๆเลยนะ
เอาก็เขาคนแก่อะเขามือไขว้หลังเมื่อกี้ไม่เห็นเหรอ
เห็นสิแต่ว่าเหมือนกับว่าบริ อะไรเจ๊ เฮ้ยบีเขาว่ามันเขาว่ามันแปลกๆแล้วแหละ
อ๋อมันจะมาคุยกับเราหรือเปล่า
อ๋อต้องคุยเหรอ
ลองคุยดิ
คุณยายตามผมมาทำไม
夜にはおばあさんの話が本当になるのよ。逃げなさい、
หนีไปซะหนีอุ้ย
若者。
คืออ่านไม่ทันนะแต่ว่าคุณยายบอกว่าเออเราเนี่ยเออต้องระมัดระวังตัวไว้นะเพราะว่าตำนานเนี่ยกำลังจะกลายเป็นจริงแล้วนะคะแล้วเขาก็พูดถึงเกี่ยวกับหญิงชราด้วยนะนี่อย่าบอกนะคะว่าอาจจะเป็นเกี่ยวกับผู้หญิงคนนั้นที่ปอพูดถึงไปเมื่อต้นคลิปนะคะว่าตำนานกำลังจะกลายเป็นจริงนะคะแล้วก็เหมือนคุณยายเนี่ยจะรู้ดีด้วยนะเอออันนี้คืออ๋อเราสามารถที่จะหยิบของได้เลยค่ะมันจะมีอะไรนะวิงวิงบ้าเธอ
こんばんは。
ใช่
こんばんは、
ของที่เราต้องมาซื้อไง
若い人よ。
เออใช่อ่ะซื้อหยิบเลยอะไรอ่ะ
聞いたかしら。テケテケの事件のこと。
あ、いいえ、それは、テケテケって都市伝説の話ですよね。
คือจากเหตุการณ์เมื่อกี้นี้นะคะคือว่าคุณยายเนี่ยเขาไปบอกกับพนักงานว่านี่ไอ้หนูเคยได้ยินเรื่องเกี่ยวกับเอ่อหญิงสาวในตำนานหรือเปล่าแล้วคือนางก็บอกว่าเฮ้อไม่เคยได้ยินเลยค่ะแล้วคุณยายก็บอกว่าใช่หนุ่มสาวแบบเธอเนี่ยไม่น่าจะรู้จักเรื่องนี้นะอะไรอย่างนี้นะเว้ยแล้วคือคุณยายก็บอกว่าตำนานจะกลายเป็นจริงแล้วภายในค่ำคืนนี้แล้วเขาก็บอกว่าให้พนักงานสาวเมื่อกี้นี้นะคะระวังตัวไว้ค่ะเพราะว่านางจะมาที่นี่และก็คืนนี้นะคะแล้วคุณยายรู้ได้ยังไงวะเธอ
อืม
เออน่ากลัวจัดอ่ะอันนี้คือครบหรือยังโอ้โห
เหลือยังเยอะ
ขาดตั้งตั้งหลายชิ้นนี่ไง
อืมอันนี้มันจะวิงวิงเราต้องเก็บ
เออต้องเก็บให้หมด
มีนมด้วยนี่ในตู้เย็นอ่ะ
เอ่อ นม
ไหนวะ
ไม่มีเลย หรือว่ามันจะอยู่ตรงแถวนี้แหละ เอ้ยนี่ไงเจอแล้วสองอย่างเลย ปึ๊บ ปึ๊บ อ่า โอเค แล้วก็นี่ไงนม
นี่ไง
เราเจอนมแล้วทุกคน
หมดยัง
เอ่อ ขาดอีกสามอย่างค่ะ ยังไม่ครบเลยนะอืมมันขาดอะไรวะ
ขาดอะไรอะ
ต้องเก็บให้ครบนะ ถึงจะไปต่อได้นะ เพราะว่า ฉันขาดอะไรหรือ เอ๋ นี่ไงเจอแล้ว หนึ่ง สอง ครบหรือยัง
ลองดูดิขาดอันเดียว
ขาดแค่ชิ้นเดียวค่ะ เอ้ย ทำไมแกจะต้องออกมาซื้อของตอนนี้ด้วยเนี่ย มันยัง มันยังไม่ครบเลยอ่ะ มันขายชิ้นหนึ่ง เอ้ยน่าจะแล้ว
นี่ไง
มันคืออะไรก็ไม่รู้อ่ะ เอออันนี้คือซีเรียลนะทุกคนมาค่ะ
แกร็บ แกร็บ
อ้าว แต่ว่าพนักงานหายไปอ่ะ เอ้า ฮัลโหล พนักงานหายไปไหนจ๊ะ คิดตังค์หน่อยค่ะ
เดินเข้าไปแล้วปะ
เดินเข้าไปไม่ได้เธอมันล็อก หรือว่าเราจะชิ่งกลับบ้านเลย
กลับบ้านเลย
เอาดี
ไป
เอานะ กลับก่อนนะจ๊ะ ฉันต้องตามหาพนักงานเพื่อคิดตังค์ ยังกลับไม่ได้ค่ะเราจะต้องคิดเงินก่อนนะทุกคน
แล้วตามไงอ่ะ
เราพนักงานไปไหนวะ หรือว่าเราต้องไปดูรอบๆ หรือว่าหลังร้านปะ
ใช่ต้องไปดูหลังร้าน
เขาว่าคุ้นๆแบบนี้ เหมือนเขาเคยเล่นใน Roblox เลย นี่เหรอ เอ๊บ มีใครอยู่ไหมคะ เฮ้ย เหมือนใน Roblox เลยอะ ตรงเนี้ย
นี่ไง
เฮ้ย อะไรวะ
ล้างงานเนี่ย
เขายืนทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้ทุกคน พนักงานก็น่ากลัวนะ ดูสิ
อืม
あら、あなた、ここで何をしているの？
นี่คุณมาทำอะไรที่นี่เนี่ย เออ ขอโทษนะคะ ผมจะจ่ายเงินน่ะ
なるほど。
อ๋อโอเคค่ะ
ちょっと待ってて、すぐに戻りますから、
ไปรอข้างนอกกันเลยนะคะ
戻ってお店でお待ちください。
เดี๋ยวตามไปค่ะ โอเคครับผม แล้วนางมายืนมองอะไรเนี่ย
อืม
หรือว่าเขาแค่จะเข้ามาเช็คสต็อกของหรือเปล่าใช่ปะล่ะ
ใช่
เออ ก็ไม่น่าจะมีอะไรนะตรงนี้ ก็คือเขาเนี่ยให้เรากลับไป เสียงอะไรวะ เฮ้ย รถชน เฮ้ย เสียงโคตรน่ากลัว บีโคตรดังอ่ะ
อุ้ยอะไรอ่ะใครใครตายน่ะ
ไม่รู้ แต่ว่า อุ้ย มี อุ้ย รอยเลือด รถชนยับเลย
ลองดูดิมันเปิดประตูได้ป่ะ
เปิดไม่ได้
อ้าว
เธอเขาว่าเรารีบไปดีกว่าว่ะ มันเริ่มแปลกๆละ เรารีบจ่ายเงินแล้วก็รีบกลับบ้านดีกว่า พนักงาน ผมมาแล้ว คิดเงินครับ คิดเงิน เออ ผมจะจ่ายเงินนะครับ
こんばんは。
ตึก ตึก ตึก
合計金額はにせんななひゃくご
ทั้งหมดสองพันเจ็ดร้อยห้าสิบเยนค่ะเออ
あ、あのおばあさんはちょっと変わった人だと思い、不思議な話をよくされるんですよ。
อันนี้เขากำลังพูดถึงคุณยายคนเมื่อกี้นี้นะคะว่าแกก็เป็นอย่างนี้แหละ
では、お釣りを開始します。
แกชอบพูดจาแปลกๆค่ะ ประมาณนั้นนะคะ ก็ว่าอยู่อ๋อ
เอา ไปเร็วซะด้วย
อ๋อ อะไรวะ
ไปที่กลับบ้านเนี่ยครับ
เออไปดิรอยล่ะครับ What เฮ้ย ประตูล็อก
คืออะไรอ่ะคืออะไรครับ
เฮ้ยเธอเธอได้ยินเสียงปะไม่ไม่แล้วคือพนักงานไปไหนอะฮัลโหลเปิดไม่ได้มันติดอะมันล็อกอะแต่เขาได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้บี
เปิดดิ เออเสียงอะไรวะคึกคักคึกคัก นู่นเราแบบข้างหลังก่อนแบบข้างหลังก่อน
ข้างหลังไหนอะ
แอบนี้แหละเออตรงนั้นมุมขวาเนี่ยเออ
วิ เสียงมันอยู่ตรง
นี่ไงนี่ไงตรงนี้ประตูเนี่ยประตูเนี่ย
เธอจะเข้าไปจริงๆเหรอ
ก็มันมีอยู่ทางเดียวอะ ไปได้
เธอ อะไรอะ
เก็บดิ
วิเอ้า ตั๋วรถไฟ เอาแล้ว เธอจำได้ไหมที่เขาเล่าให้เธอฟังเมื่อกี้นี้ว่านางตายที่รถไฟแล้วคืออะไรตั๋วมาโผล่ในห้องน้ำได้ยังไงกัน
อืม
ช่วยด้วยเฮ้ย
คืออะไรอ่ะ
อ๋อรู้แล้วเฮ้ย คือ คือนางเนี่ยจะมีเคียวนะคะเป็นอาวุธแต่ว่านางจะเอามือไหนถือเคียววะเฮ้ยเธอข้างในมีคนอยู่เขาได้ยินเสียงเธอได้ยินเสียงไหม
อืม อืม
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยใครอ่ะ ว้าย
ไปดิเอาดิ
อุ้ยตัวขาดเป็นท่อนๆเลย
พนักงานไง
พนักงานเขาให้เราวิ่งอ่ะพี่ก็ต้องกลับบ้านดิเธอเฮ้ยอุ้ยอุ้ยหวี
ไปดิ
กลับบ้านกลับบ้านโอ้ my god my god
ดูหลังก่อนดูหลังเนี่ย
กลับบ้านกลับบ้านอีกนิดเดียวนิดเดียวถึงแล้ว ว้าย ว้ายพี่ กลับบ้านกลับบ้านขอกลับบ้านก่อนนะ
ไม่
จบแบบที่หนึ่งคืออะไรอ่ะอ๋อมันมีสองฉากจบหรอแปลว่าเราอ่ะไม่ควรกลับบ้านใจเต้นแรงมาก
ไม่คนกลับบ้านอะไรมันต้องกลับบ้านอยู่แล้ว
ไม่เมื่อกี้มาขึ้นว่ามีสองฉากจบอ่ะแปลว่าเราอ่ะไม่ควรกลับบ้านทางกลับบ้านอ่ะมันผิดต้องไปทางอื่นคือเฟิร์สแบบว่าเฟิร์สนิ่งมากอ่ะเฟิร์สไม่ตกใจเลยทุกคนเอาใหม่ค่ะในเมื่อเรากลับบ้านไม่ได้หรือว่าเราต้องไปทางอื่นที่ไม่ใช่บ้านเรา
A few moments later.
เอาละ กลับมาที่ฉากนี้เหมือนเดิมนะคะทุกคน เออเรากลับบ้านไม่ได้ ซึ่งก็แปลว่าเราเนี่ยต้องหนีไปทางอื่น เฮ้ย อย่านะ ฉันรู้นะว่าเธอคือพนักงานในร้านนะเพื่อน ออกมาสิ โล อุ้ย
แล้ว
ไฟ โอ้ my god เราไปทางไหนได้ เฮ้ย แต่ว่าคันนี้ ใช่ เราอาจจะต้องหนีด้วยรถหรือเปล่า ปอม
มันตามมาปะน่ะ
ไม่รู้ แต่ตอนนี้เขาต้องเข้าหลังร้าน เผื่อว่ามันจะมีอะไรอะไรไงเธอ นั่นไง เฮ้ย อืม กุญแจรถ เอาละแปลว่ารถที่จอดอยู่หน้าร้านเนี่ย เราสามารถขี่หนี แล้วก็หนีไปได้เลย แต่ว่าเราจะต้องแอบ ว้าย ไม่ไหนวะ อุ้ย อุ้ย อู้ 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 อู้
มันไวจัง
อ๋อ อุ้ย
ไป
ใช่หรอ ไม่ใช่ว่าหลอกเราอีกนะ ไปแล้ว ไม่รู้เหมือนกันว่าคันนี้ของใคร
นี่ไงชนหมดเลย
เรียบร้อย
แม่งมาขวางทาง
นี่ไง
จบ
จบแล้ว
เออแค่นี้ก็จบแล้วไม่น่าวิ่งกลับบ้านเลยตายฟรีครั้งหนึ่ง
คือเป็นเกมที่แบบว่าสั้นสั้นเลยนะ เป็นเกมที่เล่นง่ายแล้วก็แบบค่อนข้างสั้นอะแต่คือปอชอบอะไรแบบนี้นะคะทุกคน เออ เอาล่ะ เธอกลัวไหม
ไม่รู้อ่ะ
ไม่กลัว เพราะว่าเขาไม่เห็นเธอแบบว่าอ้าอะไรเหมือนเขาเลยอะเธอนิ่งมากๆเลยนะ แต่เขาชอบเกมแบบนี้นะ
ดูดิมันตายน่ะ ดูดูตายน่ะเห็นปะ
เออ นั่นไง อันนั้นคือศพของนางนะคะ
โดนชน
นางคือนางโดนเราชนเว้ยทุกคน เอาละค่ะ ก็หวังว่าทุกคนนะคะจะชอบคลิปคอนเทนต์แบบนี้ของพวกเรานะคะ ถ้าเกิดว่าอยากดูอะไรแบบนี้อีกนะคะ ก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะ วันนี้ปอแล้วก็เฟิร์สขอตัวไปก่อนแล้วกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ ดูคลิปปอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน